ตอนนี้นะครับผมก็รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนเราเข้าที่พักกันเลยดีกว่าครับ ว้ายแหมของล่อตาล่อใจเยอะขนาดนี้นะฮะใครจะไปเข้าที่พักลงนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดมืดครับ นี่ข้างในตรงนี้มีของผิดกฎหมายขายไม่ใช่คือตรงนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าตลาดมืดเพราะว่าเป็นตลาดกลางคืนครับอยู่ตรงริมแม่น้ำโขงตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าแคมโขงนะครับของเนี่ยขายแบบน่ารักมากๆคล้ายๆอารมณ์คล้ายๆสะพานพุทธสวนลุม ไนท์บาซ่านะครับจตุจักรอะไรอย่างเงี้ยผมดูแล้ว ขอตัวไปช้อปปิ้งหน่อยดีกว่าบรรยากาศแบบนี้แหละที่ตามหามานาน มีภาพวาดด้วยผมว่าคล้ายๆกับอารมณ์ประมาณเชียงใหม่ประมาณหนึ่งแต่ว่าน่ารักกว่าสวยจัง นี่ค่าอะไรครับ 20,000ถ้าเป็นเงินไทยเท่าไหร่ประมาณ ของน่ารักเยอะแยะเลย แต่ว่าดูราคาแล้ว มันหวั่นใจนิดนึงฮะ ใบนี้ 50,000 ใบนี้ 35,000 ผมยังปรับตัวกับเรื่องของราคาไม่ได้ นะครับจริงๆ ต้องหาวิธีการแปลงเป็นเงินไทยให้ถูกต้องก่อน เดี๋ยวต้องเทียบก่อน เทียบบอกว่า 20,000 ก็ประมาณ80 บาท 10,000 ก็ประมาณ40 บาท ใช่ไหมประมาณไหม ดูของในนี้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ สินค้าพื้นเมืองของฝากนะครับ ภาพวาด ใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยแนะนำเลยผมเองผมก็ชอบมาแบบนี้หามานานแล้วอยากจะมาเดินแบบนี้ดูสิมีของแบบของฝากเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ ไงซะถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะมาสนุกสนานกับการช้อปปิ้งจับจ่ายราคาก็ไม่แพงเลยนะครับง่ายๆแคมโขงตรงนี้นะครับริมแม่น้ำโขงข้ามมานิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเดินต่อก่อน เจอร้านเสื้อและคิดว่ามีลายโดนๆหลายหลายลายมากเข้าไปดูหน่อยครับ 35,000 35,000 35,000 35,000 กีบ หนึ่งตัว35,000 กีบ แต่ถ้า3ตัว ตัวละ 30,000 โอ้มีลดราคาด้วยผมเอา3ตัวเลย บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ชอบมาก เป็นเสื้อให้กำลังใจ เวลาเจอเพื่อนบ่เป็นหยัง เอาตัวนี้แหละ ร้านนี้ครับแนะนำเขาคุ้นๆหน้าผมด้วย <laughs> เหมือนจะจำได้ปกติตัวละ 35,000 กีบนะครับถ้าเกิดซื้อราคาส่ง3ตัวขึ้นไปตัวละ 30,000 กีบนะครับแต่ว่านี่เขาคุ้นๆแล้วก็มี พี่เขามาบอกว่าแถมให้อีกตัวหนึ่งเพราะว่าเห็นว่าคุ้นหน้ากันเพราะฉะนั้น ไม่อะไรมากช่วยโปรโมทร้านเลยมาที่นี่นะฮะริมโขงตรงนี้นะฮะแคมโขงปั๊บแวะร้านตรงนี้เลยสบายดีรีสอร์ทอะไรอย่างนี้ปุ๊บเลยมาหน่อยนึงตรงนี้มีร้านเสื้อคุณพี่คนนี้จำหน้าพี่เขาไว้เลยนะครับ ใจดีแล้วก็เสื้อคุณภาพดี พี่เขาทำเอง ฟ้าวฟ้าวเสื้ออะไรครับ ฟ้าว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 ราคาไม่แพงคุณภาพดี มาที่นี่แนะนำโอ้ยดีใจ เอาละครับหลังจากรับประทานอาหารกันอิ่มท้องและจับจ่ายช้อปปิ้งกันที่ตลาดมืดเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้มาถึงช่วงเวลาของ Night Life ครับสำหรับ Night Life ในเวียงจันทร์เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบครับมีทั้งแบบที่เป็นคาเฟ่ก็มีแบบที่เป็นไนท์คลับก็มีนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ครับ มารีนาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เรียกว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับเขาบอกว่ามีทั้ง คาราโอเกะโบว์ลิ่งแล้วก็ไนท์คลับ เอาเป็นว่าตอนนี้เวลาสำหรับวันนี้ก็คงจะหมดลงแล้วสำหรับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับผมคงจะยังไม่หมดเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า คุณผู้ชมคิดดูเองนะครับว่า ไนท์คลับคาราโอเกะแล้วก็โบว์ลิ่งคนห่วงสุขภาพอย่างผมโจแบล็ก น่าจะไปที่ไหน เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ JoeBlackPack in ลาววันนี้ขอเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับการทักทาย สวัสดีคือ สบายดี ถ้าต้องการถามว่าสบายดีหรือเปล่าให้เติมบ่เข้าไป เช่น สวัสดีสบายดีหรือเปล่า สบายดี ฮะ สบายดีเจ้าสบายดีบ่ บ่ประโยคคำถามบ่ขึ้นเสียงสูงบ่ บ่ไม่ใช่ประโยคคำถามต่อด้วยถ้าเกิดถามเสร็จปุ๊บต้องการจะพูดคำว่าขอบคุณที่นี่ภาษาลาวใช้คำว่าขอบใจ ขอบใจแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าต้องการขอบใจมากขอบใจหลายๆเด้อ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามีการพูดขอบใจพูดตอบกลับว่าบ่เป็นหยัง ตอนนี้นะครับผมอยู่บนเรือครับที่กำลังล่องอยู่ในลำน้ำซองนะครับที่วังเวียงครับเขาบอกว่าที่วังเวียงเนี่ย เปรียบเสมือนเป็นกุ้ยหลินของเมืองลาวนะครับ ตอนนี้ฝนตกครับ และฝนตกแล้วกลับไม่ได้ด้วยครับ เราก็ล่องมาแล้วครับ แล้วก็ล่องลุยไปเรื่อยๆเย้ ล่องลำน้ำซองมาสักพักหนึ่งนะฮะเราว่าตอนนี้ไม่ต้องไปถึงถ้ำจังเราก็หนาวได้นะครับเพราะว่าเปียกไปทั้งตัวเลย